เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เรื่องของตระกูลชุย หนึ่ง ชีวิตคนเราหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวประหยัดไปซะทุกอย่างแบบนั้นจะไปมีความหมายอะไรเจ้าเหวินเทากลับไม่ได้สนใจหลอดไฟขนาด สิบห้า องศาเขากล่าวว่าจะติดก็ติดดีๆไปเลยไฟฟ้าเข้าถึงแล้วยังไงก็ต้องสว่างจ้าพี่สาวใหญ่หลอดไฟ สิบห้า องศาที่บ้านพี่ไม่เห็นสว่างสักนิดเลย พี่สาวใหญ่เจ้าพูดอย่างไม่สบอารมณ์นี่ยังไม่ทันได้ติดตั้งไฟเลยนะมารังเกียจหลอดไฟบ้านพี่แล้วนายไม่อยากประหยัดงั้นก็ดูเองเลยว่าจะติดกี่องศา แกอย่าทรมานขนาดนั้นเลยสิบห้าองศาก็ไม่เลวแล้วคุณแม่เจ้ากล่าว ผมไม่อยากได้เจ้าเหวินเทาเปิดผมอยากใช้ยี่สิบห้าองศาแบบบ้านพี่สาวห้าแบบนั้นถึงจะสว่าง สว่างมันก็สว่างอยู่หรอกแต่ค่าไฟแต่ละเดือนไม่ใช่น้อยๆเลยนะพี่สาวห้าเจ้ากล่าวด้วยรอยยิ้ม สิบห้าองศาแต่ละเดือนก็จ่ายค่าไฟไปไม่น้อยเหมือนกันพี่สาวใหญ่เจ้ากล่าว เจ้าเหวินเทากล่าวด้วยรอยยิ้มแต่ถึงยังไงผมก็ไม่ติดแบบสิบห้าองศาหรอก ไม่ว่าจะถูกแม่และพี่สาวใหญ่รังเกียจแต่หลังจากวัดสายไฟเรียบร้อยแล้ววันรุ่งขึ้นเจ้าเหวินเทาก็เข้าไปในอำเภอเพื่อซื้อสายไฟหลอดไฟและมิเตอร์ไฟฟ้า โดยที่ชุยต้ายังคงติดตามมาเหมือนเดิม พี่หกพี่จะซื้อหลอดไฟขนาดเท่าไรเหรอชุยต้าถาม ยังตัดสินใจไม่ได้เลยถึงเวลานั้นค่อยไปถามดูนายละเจ้าเหวินเทาถาม ผมจะซื้อแบบเล็กสุดชุยต้าพูดอย่างซื่อตรงผมจะออกไปสร้างบ้านอีกหลัง ส่วนพ่อกับน้องชายอยู่ด้วยกัน แต่พ่อไม่อยากให้ติดตั้งไฟฟ้าน้องชายผมเองก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวถ้าซื้อขนาดใหญ่กลับไปถึงเวลานั้นถ้าต้องจ่ายเงินเยอะๆพวกเขาคงได้ทะเลาะกันแน่งั้นก็ซื้อแบบเล็กไปก่อนแล้วกัน ซื้อแบบเล็กก็ได้เหมือนกันใช้ไปก่อนหลังจากนี้ค่อยว่ากันเจ้าเหวินเทาพยักหน้า เมื่อมาถึงอำเภอทั้งคู่ก็ไปซื้อหลอดไฟและสายไฟที่ร้านค้าชุยต้าถามว่าหลอดไฟมีกี่องศาพนักงานขายของกลับมองอย่างดูถูกดูแคลนน้องชายเขาเรียกว่ากี่วัตต์ต่างหากล่ะ ชุยต้าถึงกับหน้าแดงก่ำ เจ้าเหวินเทาเองก็รู้สึกแปลกๆมาตั้งแต่แรกแล้วจึงพูดอย่างใจกว้างแล้วมีกี่วัตต์ล่ะ พนักงานขายโยนแผ่นพับมาให้เจ้าเหวินเทาอย่างไม่แยแส มีกี่วัตต์ก็อยู่ด้านบนนั้นหมดแล้วดูเอาเองแล้วกัน เจ้าเหวินเทาหยิบมาดูชุยต้าเองก็ชะโงกหน้ามาดูด้วยขนาดเล็กมีอยู่ห้าวัตต์ส่วนขนาดใหญ่มีถึงร้อยวัตต์มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมาก ผมอยากได้ห้าวัตต์ชุยต้าตัดสินใจโดยไม่คิด เนื่องจากมีห้าวัตต์ที่น้อยกว่าสิบห้าวัตต์เขาย่อมต้องเลือกขนาดเล็กอยู่แล้วเพราะราคาถูกไง เจ้าเหวินเทาตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็เลือกหนึ่งร้อยวัตต์มาหนึ่งหลอด หลอดนี้ติดตั้งไว้ที่ประตูหน้าบ้านเพื่อให้สวนสว่างไสว ส่วนที่เหลือภายในห้องเขาเลือกแบบยี่สิบห้าวัตต์เอาไปใช้ดูก่อนถ้าไม่สว่างก็ค่อยเปลี่ยนใหม่ ครั้นคนขายได้ยินเจ้าเหวินเทาบอกจำนวนหลอดไฟที่ต้องการก็ถึงกับตกตะลึงนี่เป็นเงินก้อนโตเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงกับใช้ว่าเป็นเงินก้อนโตหรอกแต่หล่อนก็รู้สึกได้ว่าใกล้เคียงแล้วทัศนคติของหล่อนจึงเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวโดยเฉพาะตอนที่เจ้าเหวินเทาตบธนบัตรใบใหญ่ลงบนโต๊ะทำให้หล่อนยิ้มด้วยรอยยิ้มสดใสและกระตือรือร้น พี่ชายคุณรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้พนักงานขายหญิงกล่าว ฟังเข้าสิตอนนี้เรียกเขาว่าคุณแล้วเมื่อกี้แม้แต่นายยังไม่คิดจะเรียกเลย ทั้งสองคนซื้อหลอดไฟและสายไฟเสร็จก็ออกมา ชุยต้าแอบรู้สึกหดหู่เขากล่าวคนในเมืองช่างเลือกปฏิบัติจริงๆเจ้าเหวินเทาเห็นจนชินไปนานแล้วเลือกปฏิบัติมีทั้งในเมืองและชนบทนั่นแหละถ้าไม่ได้มีชีวิตดีๆใครก็ดูถูกนายทั้งนั้นรวมถึงพ่อแม่ของนายด้วย ชุยต้ารู้สึกอยู่ลึกๆมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนั่นแหละตั้งแต่ฉันขายกระต่ายพ่อก็ดีกับฉันขึ้นเยอะเลย ต่อให้ไม่ได้ให้เงินกับพ่อของเขาแต่พ่อก็ทราบดีว่าเขามีเงินจึงมีท่าทีอ่อนโยนเป็นมิตร เมื่อกลับมาถึงบ้านเจ้าเหวินเทาก็ให้เย่ชูดูหลอดไฟและสายไฟเย่ชูเคยเห็นสายไฟและหลอดไฟที่บ้านของพี่สาวห้าเจ้าคิดไม่ถึงเลยว่าที่บ้านของเธอจะมีของแบบนี้รวดเร็วขนาดนี้ ของพวกนี้ต้องเป็นคนจากสำนักงานการไฟฟ้าเท่านั้นที่จะทำได้สินะเย่ชูกล่าวฉันได้ยินมาว่าไฟฟ้านี้อันตรายมากเลยค่ะ เจ้าเหวินเทากล่าวไม่ต้องห่วงภรรยารอให้พวกเขามาทำให้นั่นแหละผมไม่ทำเรื่องที่เป็นอันตรายหรอก เย่ชูชูยิ้มเธอเองก็กลัวว่าเจ้าเหวินเทาจะรีบร้อนจนลงมือทำเองจริงๆเธอไม่รู้ว่าตอนนี้ไฟฟ้ายังไม่เข้าไม่ว่าเจ้าเหวินเทาจะทำอย่างไรไฟฟ้าก็เข้ามาไม่ถึงบ้านของตัวเองอยู่ดี นอกจากเจ้าเหวินเทาแล้วชุยต้าก็เป็นคนที่สองที่ซื้อหลอดไฟและสายไฟตอนค่ำอารองชุยและคนส่วนหนึ่งในหมู่บ้านก็มาดูซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยาก นี่คือหลอดไฟเหรอเนี่ยคล้ายกับฟองอากาศเลย ของแบบนี้ก็ไม่ได้สว่างนี่นา สายไฟยาวขนาดนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย นี่มันอะไรกันเจ้าเสี่ยวลิ่วนั่นซื้อของหลอดไฟมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ ฟุ่มเฟือยจะตายไป อะไรนะหนึ่งร้อยวัตต์แม่เจ้าโวยนั่นมันต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย เจ้าเสี่ยวลิ่วคนนี้ทำอะไรของเขาไม่คิดจะใช้ชีวิตแล้วเหรออดอยากปากแห้งขนาดนั้นก็ยังไม่มีเงินคืนเลยยังจะมาจ่ายเงินขนาดนี้อีกเขาไม่อยากจะใช้ชีวิตแล้วเหรอ เจ้าเสี่ยวลิ่วนั่นช่างกล้าจริงๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นหรอกติดตั้งไฟฟรีที่ไหนกันต้องใช้เงินทั้งนั้นติดตั้งหลอดไฟมากขนาดนั้นต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ พูดไปพูดมาก็ออกนอกเรื่องแล้วทุกคนเริ่มมากังวลเกี่ยวกับเจ้าเหวินเทาอีกครั้ง ชุยต้าได้ยินก็รู้สึกหมดคำพูดคนพวกนี้ไม่รู้ดีแล้วยังจะไปเป็นห่วงคนอื่นเขาจริงๆพี่หกของเขาดีจะตายไป อารองชุยเห็นชุยต้าซื้อหลอดไฟมาแค่ดวงเดียวก็แอบไม่พอใจหลานชายทำไมเธอถึงซื้อมาแค่ดวงเดียวล่ะมันจะไปพออะไร คุณพ่อชุยรีบพูดนั่นนะสิดวงเดียวมันจะไปพออะไรบ้านอารองจะทำยังไง ชุยต้าแอบยิ้มเยาะในใจอารองของฉันอารองของฉันพ่อก็รู้จักอยู่แค่อารองนั่นแหละทำไมไม่คิดถึงพวกเราบ้างไม่เป็นห่วงลูกชายแต่กลับไปเป็นห่วงน้องชายตัวเองที่สำคัญชีวิตของน้องชายก็ดีกว่าตัวเองแล้วทำไมพวกเราถึงได้มีพ่อแบบนี้นะ แน่นอนว่าเขาแค่คิดในใจแต่ปากกลับไม่สามารถพูดแบบนี้ได้ ไม่มีเงินแล้วนะครับชุยต้าตอบ อารองชุยรีบพูดจะไม่มีเงินได้ไงเธอเพิ่งขายกระต่ายไม่ใช่เหรอ คุณพ่อชุยรีบกล่าวเสริมนั่นสิเงินที่ขายกระต่ายล่ะ อารองทำไมอาไม่ซื้อหลอดไฟเองล่ะครับชุยเออที่อยู่ข้างๆอดไม่ได้ที่จะพูด ไอ้เด็กคนนี้พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันเธอซื้อกับฉันซื้อมันต่างกันตรงไหนอารองชุยเอ่ยอย่างไม่สะทกสะท้านใดๆคนที่เพิ่งจะด่าว่าเจ้าเหวินเทาฟุ่มเฟือยรีบเงียบเสียงและดูความบันเทิงในทันที ชุยเอ้อกล่าวพวกเราแยกบ้านกันตั้งนานแล้วครอบครัวเดียวกันตรงไหน คุณพ่อชุยรีบด่าทันทีไอ้เด็กเวรพูดอะไรของแกแยกบ้านก็ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันแล้ว ชุยเอ้ยยังอยากพูดต่อแต่ชุยต้าห้ามไว้เงินที่ขายกระต่ายผมเอาไปซื้อที่ดินของตัวเองแล้วแต่เงินก็ยังไม่พออยู่ดีที่เหลือเลยติดหนี้ไว้ก่อนรอปีหน้าขายกระต่ายได้ก็ค่อยคืน อารองชุยชะงักนี่มันอะไรกันเงินที่ขายกระต่ายเอาไปซื้อที่ดินแล้วแถมยังไม่พออีกนี่หมายความว่าเงินที่ขายกระต่ายหลังจากนี้ก็ไม่มีส่วนแบ่งให้เขาแล้วน่าสิ เงินจากการขายกระต่ายในปีนี้เขายังไม่ทันได้รับเลยชุยต้าก็เอาไปฝากที่ธนาคารแล้วพ่อชุยต้าไม่รู้หนังสือจึงไม่เข้าใจเรื่องของพวกเขาแต่เขากำลังคิดว่าถ้าเงินที่ขายกระต่ายยังไม่ได้จ่ายออกไปไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็สามารถเอามาถือในมือได้ใครจะไปคิดว่าชุยต้าจะจ่ายออกไปเร็วขนาดนี้ อารองชุยคิดแบบนี้แน่นอนว่าเป็นเพราะเขาขี้เกียจไม่เพียงแค่เขาที่ขี้เกียจคนในบ้านของเขาทั้งหมดก็ขี้เกียจด้วยขี้เกียจที่จะทำงานใช้ชีวิตแต่แบบนั้นจะทำอย่างไรอย่างไรก็ต้องใช้ชีวิตนะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเอาเปรียบพี่ใหญ่แล้วมีงานก็เรียกให้พี่ใหญ่กับหลานชายไปทำพวกเขายังสามารถใช้ของจากสองบ้านนี้ได้นี่เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะส่วนเรื่องหนังหน้ามันจะไปสำคัญอะไรกัน นี่ก็ยังดีๆอยู่เลยทำไมถึงไปซื้อที่ดินอารองชุยอดไม่ได้ที่จะพูดนี่ไม่ใช่ว่ามีบ้านแล้วเหรอ อนาคตพวกเราก็ต้องมีครอบครัวไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้บ้านหลังนี้ผมจะให้น้องชายส่วนผมจะย้ายออกไปสร้างบ้านเองชุยต้ากล่าวพ่ออารองแล้วก็พวกลุงลุงอาอาคนอื่นๆทุกคนคิดว่าที่ผมทำแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าล่ะครับ ทุกคนย่อมพูดว่าถูกต้องอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของตระกูลชุยแต่ทุกคนก็ไม่คิดอะไรมากต่างก็ยืนฝั่งชุยต้ากันหมด นั่นสิเด็กคนนี้พูดถูกข้ามปีนี้ก็อายุยี่สิบแล้วมั้งก็ควรจะพูดเรื่องภรรยาแล้วเหล่าหวังสาม ถูกต้องพูดถึงเรื่องภรรยาแต่ไม่มีบ้านได้ไงก็ต้องซื้อที่ดินไว้ก่อนรอปีหน้าค่อยสร้างบ้านขึ้นมาภรรยาก็มาแล้วสามีของหลี่เฟิร์นก็พูด เป็นพี่ชายที่ไม่เลวเลยจริงๆคิดถึงน้องชายด้วยแถมยังยกบ้านเก่าให้น้องชายอีกสามีของสะใภ้จ้วงก็เห็นด้วย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ